เออบ้านเกิด ฮะ
เย็นสบาย
สมัยก่อนนี้สมัยเกิดเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวแถวนี้บ้านชั้นเดียวทั้งนั้นเลยบ้านชั้นเดียว สมัยก่อนนี้เขาเรียกชาวเล
อืม
ชาวเลนี่บ้านจะไม่สูงเนี่ย
เห็นเรือประมง
ตลอดเลยแหละบ้านชั้นเดียวหมดเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีอะไรบังกันเลยนะมันจะเห็นน้ำเห็นทะเลเห็นอะไรต่ออะไรมาหมดเลยตอนนี้ ไอ้พื้นเนี่ย มันมันจะต่ำกว่าถนนเยอะ ไอ้ถนนเนี่ยอยู่ระดับหลังคาบ้าน เพราะว่าก่อนเนี่ยเนี่ยที่บ้านกับท่าเรืออยู่เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ตอนนี้ น้องชายกันเลยเอาเป็นที่เลี้ยงหมาเลย ท่าเรือเนี่ยมันสะพานเรือมันก็จอดเรืออยู่นะนะ
ตรงตรงที่จอดรถเรือเต็มเลย
ตอนนี้ นะ
ที่จอดรถเรือเต็มเลย
ใช่
มีมีนี่ไงเห็นก็ได้เห็นเนี่ย
ตัวตัวบ้านเนี่ยอยู่ตรงนี้ไอ้ไอ้ตรงนี้ไอ้แถบเนี้ยลงไปดินน้ำเนี่ยเป็นโรงงาน เป็นโรงงานเนี่ยคนงานอยู่นะ
ท่าเรือก็จานมันมองไหนครับ
อันนี้แล้วท่าเรือเนี่ย
เนี่ยค่ะข้างๆเนี่ย ตรงที่จอดรถอ่ะที่ที่รถไปจอดกันเรือจอดอยู่เต็มเลย
ก็เนี่ย
อันนี้บ่แม่นมันบ่ครับ
เพิ่งวิ่งไปเมื่อกี้อะ
ฮะ
อันนี้บ่แม่นมันบ่
บ่อ
อันแม
ท่าเรือลง
อันนี้นี่แม
ที่บ้านนี่ก็ยังมีเรือเหรอเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ขายหมดแล้วขายทิ้งหมดแล้ว
เหลือแต่หมา
โอ้ นี่เจ้าพิธีใหญ่
ฟังหลวงพ่อเล่าเรื่องบ้าน
สมัย สมัยเป็นเด็กนี่ ไอ้ไอ้ที่เขาร้องเพลงไอ้ลอยกระทงไง
ค่ะ
เดือนสิบสองน้ำนองเต็มเลยจริงๆ พอเดือนสิบสองปุ๊บเนี่ย
น้ำท่วม
น้ำมันจะมาถึงหน้าบ้านเลยไอ้พวกเราเป็นเด็กเนี่ยนะตั้มตั้มตั้มอยู่หน้าบ้านเลยแล้วทรายแถวนี้เนี่ยมันเป็นทรายทะเลเนี่ยเนี่ยไปนอนคุกเล่นคุกไม่มีเลอะเลยแต่ไปทรายแดงเลยนั่นเลยนะ แล้วฤดูหนาวมันก็หนาวจริงๆใช่ไหมพอฤดูหนาวมาแบบเนี้ย โยมโยมเตี่ยแกจะแกจะไปซื้อไอ้มันมันเทศมันมันเผาอะนะ
มาเผา
นะ เวลาพอเช้ามา คือ โยมพ่อโยมแม่เนี่ยจะเป็นคนตื่นเช้าตีสี่ที่ตื่นแล้ว พอตีสี่คือโยมพ่อจะเดินออกกำลังกายไอ้พวกเราเด็กๆก็ตื่นนั่นแหละ นะตื่นมาเนี่ยแกก็จะมาก่อเอาฟืนเนี่ยก่อไฟคือเอาทรายป่าป่าแล้วก็เรียงเรียงไอ้เนี่ย เรียงไอ้มันสำปะหลังไอ้
มันเทศ
มันเทศ เรียงเรียงแล้วก็แล้วก็เอาเอาไอ้ไอ้ไม้กบแล้วก็จากนั้นก็มาก่อไฟผิงไฟแล้วก็เขี่ยมันมากิน <laughs> สนุก เป็นเด็กก็คิดถึงเด็กสนุกอีหลีเลย เล่นกัน
ตั้งนี่ก็มีมันแล้วกัน
นะ
สมัยก่อนมีไหมคะ ลูก
โอ้ยมันไม่มีมั้ง
บ้านเฮาก็จะ
แล้ว
ลูกจะหายปากกำกินมันบด
สมัยก่อนเนี่ย ร้านค้าเนี่ย ไม่ต้องมีคนขายของเลยนะไอเราเป็นเด็กนะ
บดมันบดบาดบาดมอมเมา บดมันเกี่ยว
เรารู้แหละราคาอะไรเนี่ยเราก็กำตังไปเนี่ยวิ่งไปถึงเราตังวางแล้วก็เราก็หยิบของออกมาเลยไอ้เจ้าของร้านเขาไปอยู่หลังบ้านเนี่ยไปทำโน่นทำนี่อะไรต่ออะไรไม่มีหายบ้านเนี่ยไม่เคยปิดประตูมีประตูบ้านแต่ไม่เคยปิด
เขาเชื่อใจกันได้อืม
ไม่มีคำว่าหายของหายไม่มีคำว่าของหายเลย แล้วพอต่อมาเนี่ยไอ้คนต่างถิ่น คนต่างถิ่นเข้ามาเยอะๆเริ่มมีแหละตอนนี้ประตูบ้านต้องปิด แถวเนี้ยเราไอ้ถนนซอยทั้งซอยเลยนะไอ้ที่เราเห็นเดินตามถนนน่ะคือคนต่างชาติทั้งนั้น ไอ้
อืม
คนท้องถิ่นเฒ่าแก่หมดเลยเดี๋ยวไป มีแต่เฒ่าแก่พวกเฒ่าแก่เขาออกจากบ้านพวกก็ขึ้นรถไปแหละพอลงจากรถก็เข้าบ้าน
อืม
เพราะนั้นเดินตามถนนเนี่ยพวกต่างชาติทั้งนั้นเลย ซอยเนี่ยเขาเรียกซอยนานาชาติ
อืม
ซอยนานาชาติ
ก็แต่ละบ้านแต่ละบ้านเนี่ยมีลูกน้องตั้งกี่คน แต่ละบ้านลูกน้องเนี่ยเป็นร้อยนี่
เพราะว่าต้องลงลงเรือหรือว่ายังไงคะ
ใช่ ของเราเนี่ยของเราเนี่ยลูกน้องรวมกันทั้งหมดก็เป็นร้อยเหมือนกันแต่เราอยู่ที่โรงงานเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
โรงงานอยู่ข้างบนเนี่ยเป็นโรงงานข้างบนก็มันก็สามโรงงาน รวมกันกับคนงานก็เป็นร้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้คนพื้นถิ่นเนี่ยไอ้เจ้าของซอยเนี่ยก็คือพวกบ้านเฒ่าแก่ทั้งนั้นเนี่ยตรงนี้ แล้วไอ้พวกเดินถนนนี่ไอ้เดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์เอ้ยไอ้สามล้อเอ้ยพวกเขมรทั้งนั้น เขมรทั้งนั้นแหละ
ซอยนานาชาติหลวงพ่อบอกซอยนานาชาติ
มีมีพวกเขมรพวกพม่าพวกกะเหรี่ยงพวกอะไรนะ เห็นไหมไอ้ไอ้น้องสะใภ้มันขายของอยู่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อตรงข้าม
มัน เขียนภาษาเขมร
โอ้เขียนภาษาอังกฤษด้วย
เขียนเขมร ใช่ถ้าฝึกหัดได้ได้เลยนะ
สมัยก่อนเวลาเขาทักกันเขาจะว่าไอ้ตีไปไหนเดี๋ยวนี้ไอ้ตีหายหมดแล้ว
เหลืออะไรอ่ะ
ไม่มีแล้วตี หมด
มันไม่มีตีแล้วใช่ไหมเจ้าคะ สีแล้วไง ไม่มีอะไร
มีแต่มีแต่วัดตัวหน้า หรือไม่ก็ หรือไม่อะไรล่ะ ไอ้ไอ้พม่าเขาว่าอะไรทักทายกันนะ มีไม่มีแล้ว
โอ้ย โอ้ยนี่ของถือ อ่อยดิ เอออ่อยเดี๋ยวว่าเอาไฟแล้ว